สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันที่ 23 นะครับ วันนี้ออฟมีรถ มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นรีวิวรถ ยอดนิยมนะครับ ซึ่ง ลูกค้าเนี่ยถามหาเข้ามาเยอะมากนะครับนี่ สำหรับเจ้า 2 คันนี้นะครับ เจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab Gear Auto Prerunner นะ หรือ 4 ประตูยกสูงนั่นเองนะครับ ปี 2018 ทั้งคู่เลขไมล์ 99,000 นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แทบจะเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับ กับทะเบียน 7 ไก่ยักษ์ 1875 และทะเบียน 7 ไก่ลิง 506 นะครับ นี่ detail เหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาปี 18 จะประมาณนี้นะ มี ยังเป็นหน้าเดิม ไฟหน้ายังเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ตัวมีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ยังไม่เป็น LED นะ ตัดหมอกยังไม่เป็น LED นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจก มองข้างนะ กระจกมองข้างก็จะครอบด้วยตัวโครเมียมนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปชมรถ 2 รุ่นนี้รุ่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีการแตกต่างกันไปนะครับ ตามรายละเอียดที่ต้อง เก็บงานนะครับ นี่เป็น 2.4e นะครับ ด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ เซ็นเซอร์นี้จะเป็นการติดมาจากหน่วยงานนะ จะไม่ใช่ติดมาจากศูนย์นะ 2.4e Prerunner ไม่มี ออกศูนย์ตัวเนี้ย จะไม่มีในส่วนของ เซ็นเซอร์หลังให้นะครับ นี่เลย Prerunner หล่อๆนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ทะเบียน 506 นะ ยางนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 31 นะครับ ปี 24 นะ ก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับยาง ปีที่ผ่านมานะครับ ภายช่วงล่างเนี่ยยังไม่ได้ ทำการล้างนะครับ ยังไม่ได้ทำการ detailing เลยนะครับผมก็จะเรียวๆนะครับ มีคราบฝุ่นคราบ ดินนะครับ อันนี้ก็นะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะ มือจับเป็นมือจับโครเมียมนะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับ ซุ้มล้อหน้านะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับสำหรับทะเบียน 506 นะ ก็เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดที่เปิดใบเคลมนะครับ แล้วก็ตำหนินะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะนะครับ เบาะผ้า สีดำตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ คันนี้กุญแจ รีโมทครบๆนะครับ 2 ดอกนะครับ จากศูนย์นะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 99,560 กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์อย่างแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ก็เข้ารับการบำรุงรักษาเช็คระยะโดยศูนย์นะครับ ก็ออกรถเป็นป้ายแดงนะครับ ในลำดับที่ 1 ของอาคเนย์แล้วก็หน่วยงานที่ เช่าไปนะครับ ก็ นะครับ ทำการเข้าเช็คระยะตามที่ศูนย์กำหนดนะครับ จอนะครับ จอวิทยุยังไม่เป็นตัวทัชสกรีนนะ ยังไม่เป็นทัชสกรีนนะครับ ในส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับ โดยทั่วไปนะครับ มีฟังก์ชันโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ เป็น เกียร์ออโต้นะ สะดวกสบายเลยยกสูงคัน ที่เป็นรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าถามหาเข้ามาเยอะนะ เมื่อก่อนออฟมีเป็น โอ้70-80 คันเลยนะครับ ก็ทยอยกันออกไปนะครับ แล้วก็เข้ามาตอนนี้มี 2 คันนะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ลูกค้าเป็นรถเข้าใหม่นะ 2 คันก็รีบมาถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ นี่ ตัวกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ออโต้บานผู้ขับขี่นะครับ พับกระจกนะครับ พับกระจกได้เลยนะครับ ไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงการปรับมุมมองในกระจก มองข้างเนี่ยก็สามารถที่จะปรับโดยจอยสติ๊กนะครับ เลื่อนฝั่ง L หรือฝั่ง R แล้วก็ ปรับได้จอยสติ๊กได้เลยนะครับ ฟังก์ชันของ ตัว พวงมาลัยนะครับ จะเป็นในการปรับเปลี่ยน คลื่นวิทยุรวมไปถึง ระดับนะครับ ความดังลดความดังนะครับ ของวิทยุนะครับ รวมไปถึงการรับสายผ่านบลูทูธด้วย ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอร์ตอนหลังนะ ยังไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับเบาะ นะครับเบาะ แทบจะกริบหมดเลย รถทุกคันที่เป็น Prerunner 2.4 E ปี 18 ที่ออฟขายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเบาะข้างหลังนี่กริบเลยนะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะ แล้วก็มีพนักเท้าแขนมาให้นะครับ รวมไปถึงที่วางแก้วน้ำ2จุดนะครับ สะดวกสบายนะครับ ใครว่าเดี๋ยวนี้รถกระบะไม่สบายนะครับ เราเถียงได้เลยนะครับ นี่มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะ ด้านหลังก็ กระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ มีราวจับนะครับสำหรับ เหนี่ยวเวลาขึ้นรถด้วยนะครับ บางทีผู้สูงอายุก็จะมีตัวจุดยึดอย่างเงี้ยครับ นะครับ เวลาก้าวนะครับ แล้วก็มีบันไดชายล่างตัวนี้นะครับ ช่วยให้การขึ้นลงรถนะครับ smooth มากขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ครับคัสซีคมๆนะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับดำๆแบบนี้เลยที่เห็นนะไม่ใช่สนิมนะ เป็นคราบดินนะครับคราบโคลนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราทำการสะอาดให้อย่างสวยงามแน่นอนนะครับ มาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะต้องเน้นย้ำนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ น็อตเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีรอย รูดนะครับรอยแกะรอยไขนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ซีลยาแนวครบๆเดิมโรงงานไม่มีขาดตอนนะครับสติ๊กเกอร์ นะครับ ด้านนี้ก็เดิมๆนะครับไม่มีถอดนะครับ ฝากระโปรงแท้โตโยต้าแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับออกมาจากศูนย์เลยนะครับผมฝั่งนี้สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับรวมไปถึงแผ่นเพจนะครับตรงรุ่นนะครับตรวจเช็คได้นะครับรีเวทไม่มีถูกยิงออกนะ นี่น็อตเดิมๆนะครับ LW นะครับสัญลักษณ์โตโยต้าครบๆนะครับแก้มแน่นๆนะครับไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ คานเดิมโรงงานนะครับคานรับฝากระโปรงหน้านะครับเดิมโรงงานน็อตคู่สีดำไม่มีรอยถลอกนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลย นี่ นะครับฝั่งขวานะครับ RW สัญลักษณ์โตโยต้านะครับชัดเจนนะครับ สวยๆนะครับแบบนี้เลย mark เดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ เครื่องกำลัง 2.4 นะครับ150 แรงม้านะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ตำหนินะครับจะมีร่องรอยตามการใช้งานนะที่วงไว้คือการที่เปิดเคลมครั้งสุดท้ายนะครับเปิดเคลมครั้งสุดท้ายหมายความว่า เวลาที่รถกลับเข้ามาแล้วจะมีเจ้าที่ตัดประกันนะครับเขาจะเข้ามาตัดเคลมครั้งสุดท้ายนะครับก็นะครับจะวงไว้ว่าตรงไหนมีร่องรอยการใช้งานตรงไหนบ้างนะครับที่เป็นรอยขีดข่วนนะครับเราก็จะทำการเคลมให้กับลูกค้านะครับคือพูดง่ายๆว่า ทำปรับสภาพรถนะครับให้พร้อมใช้งานและสวยงามตอนที่ลูกค้านำรถออกไปนะครับ นี่ก็จะมีตำเนี้ยลงไว้หมดเลยนะ บางทีลูกค้ามาดูนะครับ บางชิ้น บางจุดก็ไม่เคลมนะลูกค้าออฟบางทีถ้ามันไม่บุบไม่นู่นไม่นี่เป็นแค่รอยขนแมวรอยขูดนะครับเขาไม่เคลมนะครับเขาก็ ขัดเคลือบสีให้พี่ก็พอนะครับแล้วก็เขาอยากได้สีเดิมๆเดิมโรงงานซึ่งมันบางจุดมันไม่ถึงกับต้องทำนะครับเขาก็จะไม่ทำอันนี้ขึ้นอยู่กับ ลูกค้านะครับเป็นหลักนะก็แต่พยายามออฟก็จะบอกว่าถ้าทำเราทำไปเลยนะครับแล้วค่า Excess เนี่ยเดี๋ยวเรามา ในส่วนของบริษัทเองนะครับ มาที่คันนี้กันบ้างครับ1875 1875 เหมือนกันครับ 2.4 E Prerunner Gear Auto 4 ประตูนะครับรูปแบบเดียวกันนะครับมีให้เลือก2คันนะครับไมล์ 99,000 เหมือนกันด้วยนะครับ ขนาดยาง 265 ทับ 65 ขอบ 17 นะครับ คันนี้ยางปี 24 สัปดาห์ที่ 24 นะครับปีเดียวกันนะครับต่างกันแค่สัปดาห์นะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างบันไดข้างสวยๆนะครับ ภายในเหมือนกันเลยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ นี่ครับ multifunction ก็ปรับ เปลี่ยนนะครับวิทยุแต่ยังไม่เป็น touch screen นะแอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับทั่วไปเลยนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับคันนี้เลขไมล์ 99,130 นะครับก็ตีเป็นละ เลขไมล์เนี่ย เป็นแฝดกันเลยดีกว่านะครับตีเป็น 99,000 ทั้งคู่ดีกว่านะครับเศษเราก็เอาแบบ ดูง่ายนะครับคำนวณง่ายนะครับ คัน2คันนี้ เหมือนกันเลยนะครับราคาเดียวกันเลขไมล์ เหมือนกันนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับก็ลูกค้า ชอบเลขทะเบียนไหนนะครับถูกโฉลกกับเลขอย่างไงนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับสวยทั้งคู่นะครับเรามีการเคลมทั้งคู่นะครับในส่วนของการตัดประกันนะครับไม่มีเลือกทำนะเราทำให้นะครับมันก็เข้ามาดูรถคันจริงได้นะครับผมนะสามารถ นัดหมายออฟมาดูได้เลยนะครับเพราะมองว่ารถที่เราคัดเนี่ย สวยๆนะครับแล้วก็อยากให้ลูกค้าเป็นเจ้าของนะก็มาเลือกได้ครับ อันนี้เรา นำเสนอลูกค้านะครับ เพียงแต่ว่าบางทีลูกค้าเข้ามาถูกโฉลก คันไหนก็ จัดคันนั้นได้เลยนะครับ นี่ ครับแบบนี้นะครับสวยๆเบาะหลังกิ๊บๆเหมือนกันนะครับ ผ้าหลังคาเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างคันนี้เปิดวงมาเนี่ยวงมาออฟรูปเนี่ยครับ รูปไม่มีบุบนะ ไม่มีบุบนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเนี่ยกินสีซึ่งถ้าขัดออกก็จบนะครับขัดออกก็จบแต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจเราเคลมให้จบไปเลยนะครับ ครับคันนี้เหมือนกันครับมีเซ็นเซอร์หลังนะครับเป็นตัว E ด้วยกันทั้งคู่นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ แห้งๆเลยนะครับ ยางอะไหล่ครบๆนะครับไม่มีสนิมแน่นอนนะครับรถไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับของออฟนะครับนี่ครับสัปดาห์24นะครับปี 24นะยางปีเดียวกันต่างกันสัปดาห์นะครับเลขไมล์เท่ากันนะครับราคาก็เท่ากันนะ นี่เลยมีให้เลือกนะใครดีใครได้นะครับ2คันนะครับ ต้องบอกเลยว่า ถ้าลูกค้าสนใจเร็วนะครับ ก็ต้องรีบติดต่อออฟมาเร็วนะเพราะอย่างลูกค้าออฟ บางท่านดีกว่าเพิ่งเข้ามาดูรถวันนี้เลยนะครับกำลังดูรถกับออฟอยู่เนี่ยคันนี้สวยพี่ชอบ อยู่ดีๆลูกค้าก็ ของเซลล์ท่านอื่นก็จองเข้ามาเลยนะครับอันนี้เรา มันเป็นสิทธินะครับเราไปว่าเขาไม่ได้นะคือเราจะบอกเปรียบเทียบว่า ระหว่างที่เราตัดสินใจเราดูรถอยู่ครับถ้ามีคันไหนถูกใจรีบนัดหมายหรือจองออนไลน์เอามาได้เลยนะครับ แล้วเข้ามาดูรถทีหลังไม่ถูกใจก็เราคืนเงินเต็มจำนวนนะครับเพราะที่นี่นะครับ ขนาดดูรถอยู่กับลูกค้าก็จองออนไลน์เข้ามาก็คือเป็นลูกค้าของเซลล์ท่านอื่นเนี่ย แสดงว่ารถเนี่ยถูกนำเสนอกับลูกค้าเนี่ย หลายคนมากนะครับซึ่งถ้าเขาพร้อมเขาถูกใจเขาโอเคเขามั่นใจเนี่ยเขาจองล็อกรถไว้ก่อนเลยนะออฟก็จะบอกว่าเสมอๆครับกับที่นี่ว่าช้าไม่ได้นะครับรถสวยๆเนี่ย นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้เหมือนกันครับ น็อตเดิม ไม่มีขยับ นะครับ ซีลยาแนวไม่มีขาดตอนนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ นี่น็อตเดิมหมดนะครับ โตโยต้านะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานคือเป็นแฝดกันเลยเหมือนกันนะครับอะไรที่เป็นของโรงงานมีหมดทุกอย่างนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับ แก้มซ้ายไม่มีถอดนะครับสัญลักษณ์อยู่ครบนะครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับคัน รับฝากระโปรงหน้าสวยงามน็อตดำไม่มีถลอกนะครับหัวไม่มีครูดนะครับไม่มีแกะแน่นอน นี่ด้านขวานะครับ ชัดๆสวยๆนะครับ รถไม่แทบไม่มีอะไรที่เกิดอุบัติเหตุหนักเลยต้องเรียนอย่างนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่การล่องรอยการใช้งานนั้นต้องแยกประเด็นกันนะครับว่ามันคนละส่วนกันนะครับ
ชาร์จข่อยแหน่
รถภายนอกพวกเกี่ยวกับไฟเบอร์กันชนหน้าโอกาสที่เราจะมีเศษหินเศษ แมลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ กระทบหรือกระเทาะหินเนี่ยมีโอกาสเสมอแต่เราเน้นโครงสร้างเดิมนะครับรถที่ออฟคัดมาออฟจะคัด นะครับโครงสร้างเดิมนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการชนหนักนะครับน็อตต้องไม่ขยับนะน็อตต้องไม่ขยับนะครับ โอเคสำหรับเจ้า Toyota Hilux REVO Double Cab 2.4 E Prerunner เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ ไมล์ 99,000 ทั้งคู่ยางปีที่ 24 เรียกได้ว่าคันไหนก็สวยนะครับทั้ง 2 คันเปิดราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะ 449,000 บาทราคานี้ซื้อสดนะครับ ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับลูกค้า ชำระ 449,000 บาทนะมีค่าโอน นะครับค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทนะครับมีค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทนะครับอันนี้บังคับโอนนะครับเราต้อง เรียนตรงๆว่าเราต้องโอนจากบริษัทเป็นชื่อลูกค้าเท่านั้นนะครับอาจจะได้เป็นการสบายใจทั้งบริษัทแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ แต่การจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วครับ ดอกเบี้ยนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องมาคิด rate กันนะครับว่า ดอกเบี้ยปี 18 นะครับผ่อนกี่ปีเนี่ยสามารถปรึกษาได้เลยว่า 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับลูกค้าจะผ่อนตกอยู่เดือนละเท่าไหร่นะครับลูกค้าสะดวกไหวที่เท่าไหร่นะครับเราลองดู rate นะครับการผ่อนของแต่ละปีนะครับก็สามารถที่จะให้ออฟคำนวณเบื้องต้นปรึกษาได้ฟรีนะครับ นี่ รีบเลยนะ2คันนี้ ออฟมองว่าสวยทั้งคู่ไมล์เท่ากันนะครับเข้ามาดูรถได้เลยนะ ที่โกดังบางนานะครับยังไงแล้วติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ อันนี้ก็รีบติดต่อมาเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับที่นี่ช้าไม่ได้ครับเจอรถถูกใจก็ ต้องรีบจัดกันนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยวันนี้มาแบบแพ็คคู่นะยังไงแล้วก็ฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้ในการพิจารณาของลูกค้าที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ